ตอนนี้หลายคนก็บอกว่าน่ากลัว เพราะว่าขับรถอยู่อาจจะเจอก้อนหิน บางคนเป็นก้อนปูนขนาดใหญ่คุณต่วย
ใช่ครับ
ปาลงมาจากสะพานลอย แล้วหญิงคนนึงน่ะเธอขับรถอยู่ดีๆเส้นบางนาโอ้โห
ครับ
เจอก้อนปูนน่ะก้อนเบ้อเร่อเลยคุณต่วยปาลงมาใส่หน้ากระจกรถแตกอะค่ะ
แล้ววันเดียวกันเนี่ยนะฮะ 29 เมษายนเนี่ยมีรถโดนไปเนี่ย
อืม
3-4 คันเลยนะครับล่าสุดตำรวจสน.บางนาบอกไปจับตัวได้แล้วคนก่อเหตุก็คือนายชลัดอายุ 45 ปี
ค่ะ
เป็นคนเล่ร่อนฮะแต่ไม่ได้จับที่บางนาไปจับได้ที่นู่นนะฮะแถวลาดพร้าวนู่นนะฮะแถวบึงกุ่มอ่ะ
เอา ค่ะ คือก่อเหตุที่บางนา แต่ไปอยู่ที่ไหนนะ
บึงกุ่มนู่นฮะคุณผู้ชมกรุงแถวลาดพร้าวอ่ะเราเรียกกันง่ายๆแบบนี้ละกันแล้วก็ยอมรับเลยบอกตัวเองไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งก่อเหตุเพราะกินเหล้าขาวฮะแล้วก็เลยก่อเหตุหยิบอิฐ
อุ้ย โอ้โห ค่ะ โอ้ อืม อืม
ก้อนอิฐก้อนปูนอ่ะมาปาใส่รถตอนที่ยืนอยู่
โอ้โห
บนสะพานลอย
แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพชัดมากเลยเนาะเห็นท่าเขาตอนกำลังปาแบบชัดๆเลยอ่ะ
ถูกต้องนะฮะ ถามว่าที่เราเอาเรื่องนี้มาคุยเนี่ยคุณผู้ชมฮะเพราะว่าตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาหนักเลยฮะก็คือข้อหาพยายามฆ่าแต่ยิ่งไป
อืม อืมข้อหาหนัก
ข้อหาหนักแต่พอไปดูประวัติปรากฏว่าผู้ก่อเหตุรายนี้คือนายชลัดที่ไม่มีบ้านเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ
ก่อเหตุมาแล้วไม่ว่าจะเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติดคดีลักทรัพย์รวมแล้ว12
อืม อืม
ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่13ฮะ
ก็คือก่อเหตุรัวๆเลยแปลว่าโดนจับได้ออกมาก็ก่อเหตุซ้ำจับได้ออกมาก่อเหตุซ้ำคุณต่วยที่คุณต่วยพูดถึงในรายการคือมันจะมีครั้งที่14
ถูกต้อง
15หรือเปล่าล่ะ
ถูกต้องนะฮะอ้าวอีกเรื่องหนึ่งก็คือตำรวจถามว่าเอ๊ะแล้วมีอาการจิตเวชไหมอันนี้นะฮะนักข่าวก็มีการถามตำรวจตรงนี้เหมือนกันซึ่งตำรวจก็ยืนยันบอกว่าก็ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะพูดคุยโต้ตอบได้ดังนั้นก็ไม่เข้าข่ายการเป็นผู้ป่วยจิตเวชแต่ที่น่าสนใจที่คุณกุ๊กบอกไปแล้วเราคุยในรายการข่าวผู้บวกก็คือผู้ชมฮะปัญหาคนเร่ร่อนเราปฏิเสธไม่ได้ว่าอย่างกรณีของนายชลัดที่ก่อเหตุครั้งนี้ปาหินใส่รถย่านบางนาเนี่ย
เออ อืม อืม ค่ะ อืม
ปัญหาคนเร่ร่อนก็ยังเป็นปัญหาใหญ่ในสังคม
แล้วเขาไม่ใช่คนแก่นะเขา40กว่าเองเขาถ้าเกิดเขาจะไปทำงานทำการอ่ะเขาก็ไปได้แต่เขาไม่ทำ
ถูกต้อง มันก็เป็นปัญหาเพราะว่าคือแน่นอนที่ผ่านมาหลายคนบอกว่าก็จับคนเร่ร่อนไปอยู่ตามสถานสงเคราะห์ไปอยู่บ้านกทมไปอยู่บ้านหน่วยงานต่างๆของกระทรวงพัฒนาสังคมหรือว่าพม.อย่างเงี้ยนะฮะแต่ที่ผ่านมา
อืม ค่ะ อืม พมเขาก็จัดพื้นที่ให้นะ ค่ะ
จับแล้วส่วนใหญ่หนีบ้างล่ะ
หนีออกมา
อึดอัดบ้างล่ะสุดท้ายก็กลับมาเป็นคนเร่ร่อนและที่สำคัญก็ก่อเหตุแบบนี้ฮะทำให้เกิดความเดือดร้อนกับสังคมดังนั้นอย่างกรณีนายชลัดเราก็ไม่รู้ว่าจะมาก่อเหตุที่คุณกูก็บอกไป
อืม เออ ค่ะ
14 15 16 17ไหมถ้าไม่นอกจากการดำเนินคดีแล้วก็เรื่องการดูแลแล้วเพราะปัญหาคนเร่ร่อนจริงๆเป็นปัญหาหนึ่งนะฮะกรณีของนายชลัดคือกรณีตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าปัญหาของคนเร่ร่อนในสังคมเนี่ยมันมีผลกระทบกับคนอื่นในสังคมได้เพราะไม่อย่างนั้นแล้วถ้าปาหินไปแล้วรถบางคันถึงขั้นเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตหรือบาดเจ็บหนักกว่านี้ล่ะจะเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ อืม อืม ใช่ อืม
ดังนั้นกรณีนี้อยากให้มองถึงเรื่องของปัญหาคนเร่ร่อนซึ่งก็ยังเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทยอยู่ครับ
โมโนแม็กซ์ส่งความฮา เมียกูโทรมา อารมณ์ดีไปกับหนังและซีรีส์ ในราคาสุดพิเศษเพียง 89 บาท ลูกค้า AIS ลูกค้า True d t a c 5ราคาเดียว รีบสมัครนะ